<laughs> ก็คือวันนี้ไปเล่นหยอดกาชาปองมาใช่ไหมคะ ที่เซ็นทรัล ตัวแรกที่ได้ก็คือมันเป็น มีเซตรู้สึกจะ 5 ตัว เป็นเซตของตัวละครจากในหนังนะคะ หนังสยองขวัญนะคะ ก็จะมีพวกอิฐ พวก ที่ใส่หน้ากากหวีดสยอง แล้วก็ชักกี้ 2 แบบ อิฐ 2 แบบ หน้ากากหวีดสยอง 1 แล้วก็ที่เป็นตัว อันนี้จำชื่อไม่ได้อะ ที่เป็นตัวหน้าชุดแบบนี้ แต่ว่าเป็นหน้ากาก หน้ากากที่มันมีขดๆเงี้ย อันตัวหนึ่ง แล้วก็ตัวนี้ตัวหนึ่ง แต่ตัวเนี้ยจำไม่ได้ว่า อันนี้ได้เป็นตัวแรก แต่จำไม่ได้ว่ามาจากเรื่องอะไร หรือจะเป็นเรื่องเดียวกับหน้ากากที่เป็นขดๆตรงนี้ จำไม่ได้นะคะ หยอดไป 2 รอบ จริงๆก็อยากได้ทุกตัวในนั้นแหละ <laughs> แต่กลัวแบบสุ่มแล้วมันแบบ เข้าใจไหม กลัวมันซ้ำอ่ะ ก็เลยแบบทยอยทยอยไปดีกว่า อ่ะ อันนี้ได้ชักกี้แบบที่ 1 นะคะ ซึ่งตัวนี้ก็อยากได้อยู่ น่ารัก แกะยังไงเนาะ กดลงไปเหรอ นี่ แข็งมาก นี่เป็นชักกี้ ก็บอกไอ้กลมๆใหญ่มากเลย นี่นะคะ แบบแรก แบบแรกนี้จะหน้าโหดกว่านะ อีกแบบหนึ่งจะเป็นตัวเวอร์ชั่นหน้าเด็ก ชักกี้หน้าเด็ก ถ่ายรูปมาให้ดูอยู่ ตรงแขนคือขยับได้ด้วย เนี่ย น่ารักจังเลย ดูสิ เดี๋ยวแนบรูปให้ดู เพราะว่าน่าจะถ่ายมาอยู่แหละ อยากได้หมดเลยในนั้น รู้สึกว่าถ้าเอามาตั้งไว้แล้วมันจะสวยมาก